สินทรัพย์จะเกิดการด้อยค่าเมื่อใดนะครับ เราต้องรู้ว่าคำถามนี้อยู่ในกลุ่มของ หัวข้อสินทรัพย์ถาวรนะครับ เมื่อสินทรัพย์ถาวรใช้งานมาระยะเวลาหนึ่งเนี่ย มูลค่ามันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย ก็อาจจะเกิดการด้อยค่าได้นะครับ เราต้องรู้ว่าแล้วหลักในการดูว่าสินทรัพย์นั้นจะเกิดการด้อยค่านั้นดูอย่างไร หลักการก็คือ เราจะเปรียบเทียบระหว่าง ราคาบัญชี ของสินทรัพย์ เปรียบเทียบกับ มูลค่าที่คาดว่าจะได้รับ จะเปรียบเทียบกันนะครับ เมื่อบัญชีหรือเมื่อราคาตามบัญชีนั้น มากกว่ามูลค่าที่คาดว่าจะได้รับนั้น เราก็จะเรียกว่า จะต้องคำนวณการด้อยค่ากันนะครับ ถ้าบัญชีสูงกว่านะครับ เรียกว่าการด้อยค่าและจะต้องคำนวณการด้อยค่าของสินทรัพย์ แต่ถ้าเกิดราคาตามบัญชีนั้นน้อยกว่ามูลค่าที่คาดว่าจะได้รับก็ไม่ต้องคำนวณด้อยค่านะครับ สรุปนะครับ นี่นะครับคือ ตัวสาเหตุนะครับที่จำเป็นจะต้องมาให้เราคำนวณการด้อยค่าของสินทรัพย์ โดยเราต้องรู้ว่ามูลค่าที่คาดว่าจะได้รับนั้นเกิดจากการเปรียบเทียบระหว่าง มูลค่าจากการขาย กับ มูลค่าจากการใช้ สองตัวนี้นะครับ เราจะต้องเอามันมาเปรียบเทียบกันก่อนนะครับ แล้วเปรียบเทียบแล้วยังไงครับ ไอ้สองตัวนี้ถ้าตัวใดมีมูลค่ามาก ตัวนั้นจะกลายเป็นมูลค่าที่คาดว่าจะได้รับนะครับ หรือผมอาจจะกล่าวได้ว่าคำว่ามูลค่าที่คาดว่าจะได้รับนั้น อาจจะเป็นตัวใดตัวหนึ่ง สองตัวนี้นะครับ แล้วแต่ว่าตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยตัวไหนมันมากกว่ากัน เอาไอ้ตัวนั้นกลายเป็นมูลค่าที่คาดว่าจะได้รับนะครับ และเอามูลค่าที่คาดว่าจะได้รับนั้น ไปเปรียบเทียบกับราคาตามบัญชีนะครับ ถ้าราคาตามบัญชีมากกว่ามูลค่าที่คาดว่าจะได้รับ จะต้องมีการคำนวณการด้อยค่านะครับ ดังนั้นข้อ สิบห้า เรามาดูกันนะครับว่ามันมี ช้อยข้อไหนบ้างที่บอกว่าราคาตามบัญชีสูงกว่ามูลค่าที่คาดว่าจะได้รับ เราก็จะเห็นว่าข้อคอควายนั้นตอบถูกนะครับ ข้อควายบอกว่าราคาตามบัญชีของสินทรัพย์สูงกว่ามูลค่าที่คาดว่าจะได้รับนะครับ